สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนนะครับ6x6 แบบ beginner นะครับ ซึ่งเป็น part แรกนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 6 part นะครับ ถามว่าทำไมมีเยอะจัง นะครับ เพื่อให้เนื้อหา ครอบคลุมมากที่สุดนะครับ และจะเป็นการสอนวิธีใหม่นะครับ จะไม่ใช้เหมือน 4x4 และ 5x5 แล้วนะครับ ทีนี้จะทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็อาจจะยากขึ้นมานิดนึงแต่ว่าทุกคนควรมีพื้นฐานจาก 4x4 5x5 3x3 กันมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพที่ กว้างขึ้นเนาะ แต่ถ้าใครยังเล่นไม่เป็นไปเล่น 4x4 5x5 ก่อน ไม่ได้ไล่ไปเล่นนะ แต่ว่าเพื่อให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับ ช่วยๆกันคนละไม้คนละมือ อ่ะ part แรกเป็น part center นะครับ center part ที่ 1 ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ย ถ้าเกิดใน 4x4 5x5 เนี่ย เราจะให้ทำ cross ทำอะไรเงี้ยนะครับ แต่อธิบายก่อนว่า center ของ 6x6 เนี่ย ประกอบด้วยขนาด 4x4 หมายความว่ามีทั้งหมด 16 ชิ้นนะครับ ก็คือตรงนี้ทั้งหมดเลย เนี่ยคือ center ซึ่งมันแตกออกมานะครับ ทีนี้จะทำยังไงให้มันกลับไปเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนั้นก็ไม่ยากเกินนะ16 ชิ้นเนาะเดี๋ยวผมจะหาวิธีใหม่เป็นวิธีใหม่นะครับ ไม่ได้หาวิธี ทั้งหมดเนี่ย6ด้านเนาะ ชิ้น Edge เนี่ยจะประกอบด้วย 4 ชิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะยากขึ้นนะครับ แต่กระบวนการก็เดี๋ยวจะพยายามให้ง่ายที่สุด แต่ว่า จะปรับปรุงเนื้อหาแล้วก็ให้มัน ฝึกการพัฒนาการไปด้วยนะครับ พูดมายาวมากเนาะ ทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจากสีขาวและสีเหลืองก่อนเสมอ นะครับ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยมีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ วิธีการแรกผม สีแรกนะ ไม่ต้องอะไรมากทำ2คูณ2 2คูณ2หมายความว่าอะไร ชิ้นตรงกลางเนี่ยครับ2คูณ2แค่สีเดียวนะสีขาว อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ1คูณ2นะครับ ก็ไปหามาอีกชิ้นอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ ขึ้นมาต่อกัน นี่คือ2คูณ2นะครับ ต่อไปทำ2คูณ3หมายความว่ายังไง2คูณ3หมายความว่าถ้าสมมุติเราเจอแบบนี้ครับ เอามันขึ้นมาเลย ขึ้นสายลงเนี่ยเราสังเกตว่าเราได้เห็นไหม2คูณ3แล้ว ต่อไปก็ทำต่อเป็น ทำ3อันอย่างเงี้ยครับ มาเป็น3คูณ3ยังไง คืออย่างนี้นะครับ อันนี้คืออธิบายก่อน นะครับ พยายามทำให้มันเส้นอย่างนี้3อันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จัดเรียงให้มันถูกต้องนะครับ บางครั้งอาจจะอยู่ด้านนี้ก็ได้ นะครับ ก็คือพยายามจัดเรียงให้มันถูกเพื่อให้เราเห็นว่าขึ้นไปเนี่ยมันกลายเป็น3คูณ3นะครับ ต้องหมุนหนีแล้วลงไหม จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าผมต้องการให้เราเนี่ยเข้าใจมันนะครับ เนี่ยครับ ต่อไปทำ3คูณ4ครับ ก็คือทำเป็น3เหมือนเดิมนะครับ ทำเป็น3เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็เอามันขึ้นไป นะครับตอนนี้ก็กลายเป็น3คูณ4เห็นไหม อันสุดท้ายเนี่ยคือทำให้มันครบเลยหมายถึงว่าเป็นเส้นเส้นเลยนะครับทำให้เป็น4คูณ4เลย ผมขออนุญาตทำเร็วนิดนึงนะครับก็คือทำให้เป็นเส้นนะครับถ้าคุณมีพื้นฐานจาก4คูณ4แล้วอะ3 5คูณ5แล้วนะครับ ไม่ยากไม่ยากแต่6คูณ6ต้องบอกก่อนว่าเป็นรูบิกที่เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้น parity ขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่มันขึ้นไปขึ้นปัด2ครั้งลงนะครับ เราก็จะได้ center สีที่1นะครับสีที่1ต่อไปก็คือพลิกมาไว้ด้านล่างครับ แล้วก็ทำต่อนะครับผมพยายามจับด้านข้างดีกว่ามันจะง่ายกว่านะครับ พอจับด้านข้างเสร็จทีนี้ทำ2คูณ2เหมือนเดิมครับ อ่ะ1 1คูณ2เนาะนี้เอาขึ้นไปข้างบนครับ วิธีการคือขึ้นนะครับ ขึ้นที่มันอยู่เนี่ยขึ้นไปเลยแล้วก็หมุน2ครั้ง ลงนะครับ หาต่อครับ นี่ครับไม่ต้องสนใจนะครับชิ้นอื่นทำเลยหมุนให้มัน match กันก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่หมุนให้มัน match กันเนี่ยไอสีเนี้ยที่มันจะขึ้นมามันจะแตกเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องหมุนให้มัน match กันก่อนอย่างนี้นะครับแล้วขึ้น ปัด2ครั้ง ลงนะครับก็จะได้2คูณ2ขึ้นมาต่อไปทำนี่ครับ ทำ2ชิ้นเนาะ ทำเป็น2คูณ3นะก็คือ เนี่ยขึ้น ปัดลงนะครับ ต่อไปนี่ ทำเป็นเส้นนะทีนี้ทำเป็นเส้น3อัน แล้วก็มาจัดให้มัน match กันหมายความว่าให้มันกลายเป็น3คูณ3เนี่ยครับแล้วก็หมุนหนีจะหมุน2ครั้งอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะหมุนมาทางนี้ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็น3คูณ3ก็ลง ทำต่อครับ พยายามหาทำเองเลย นะครับพยายามจับให้มันอยู่ด้านข้างแล้วมันจะง่ายกว่านะครับนี่ครับ เป็น3คูณ3คูณ4นะครับ ต่อไปนี่ครับเป็น3อันละ พยายามค่อยๆฝึกนะครับอย่างผมเข้าใจแล้วเนาะก็ค่อยๆฝึกให้มันเห็นว่าเนี่ยคืออะไรนะครับ ทีนี้ก็หมุนมาให้แมทช์ขึ้นนะครับ หรือว่าทำอย่างนี้ได้ด้านนี้ได้ครับ บางคนถนัดฝั่งขวามือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะขึ้นด้านนี้ก็ได้นะครับขึ้นปัดข้างบน2ครั้ง เราก็ลงนะครับ ก็ได้เหมือนกัน นะครับขั้นตอนต่อไปเป็นการทำ center ชิ้นต่อไปนะครับวิธีการก็คือ ให้เราเนี่ย หันไว้ด้านข้างนะครับหันไว้ด้านข้าง ซึ่งทำเหมือนเดิมกระบวนการเหมือนเดิมแทบทุกอย่างนะครับก็คือ พยายามอย่า ทำอย่างนี้นะครับพยายามหมุนแค่ขอบนอกนะครับ แล้วก็พยายามหมุนแค่ขอบนอกครับกับตรงกลางตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ทำยังไงสีไหนก่อนก็ได้เริ่มจากสีสีหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับก็พยายามทำเหมือนเดิม2คูณ2 2คูณ3 3คูณ3 3คูณ4นะครับแล้วก็4คูณ4ทีนี้ก็จะง่ายนะครับไม่ยากนะ โอเคทีนี้ผมเริ่มจากสีไหนดี สี ตอนนี้สีน้ำเงินง่ายสุดแต่ผมเริ่มจากสีแดงแล้วกันนะครับ สีแดง เนาะ สีแดงซึ่งอย่างเงี้ยครับ นี่ครับทำเป็น2คูณ2ก่อนนะครับแล้วถ้าเจออย่างเงี้ยทำเป็น2คูณ3เลย นะครับ แล้วก็ทำต่อนะครับพยายามหา นะครับพยายามหามัน เนี่ยครับ นี่แล้วก็พยายามเซตให้มันตรงกันนะครับ เนี่ยครับเก็บผมเป็นคนที่ชอบเก็บไว้ด้านซ้ายล่างนะครับก็เพื่อนๆสนใจก็ทำตามได้ นะครับต่อไป นี่ครับ แล้วก็เซตให้มันมาหากัน อันนี้จะยากนิดนึงแต่ว่าลองค่อยๆฝึกนะครับพยายามทำ นะครับเหลือนี้เหลือก็เป็น4คูณ4เนาะ นะครับค่อยๆค่อยๆฝึกนะครับ นี่ครับทำให้มันเป็นเส้นแล้วก็เอามันลงจะสังเกตว่าผมจะไม่หมุนข้ามไปข้ามมาแบบนี้นะครับแต่จะใช้การหมุน ตรงนี้กับข้างบนหรือว่าซ้ายขวาแทนนะครับ ซึ่งวิธีการก็ ไม่ยากมากแต่ว่าต้องมีพื้นฐานจาก4คูณ4 5คูณ5นะครับ วิธีการต่อไปคือสีต่อไปเนี่ยมันจะเป็นสีที่ยากนะครับทุกคนต้องจำสีได้ถ้าเขาเล่น4คูณ4เป็นแล้วคุณจะจำสีได้นะครับ สีต่อไปคือสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเนาะ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ1คูณ2นะครับแล้วก็เป็นนี่ครับไปเก็บมามันอยู่ไกลใช่ไหมก็หมุนขึ้นมา2ครั้งนะครับมาเก็บนี่ครับจะกลายเป็น2คูณ2 2คูณ3เป็นตัวนี้2คูณ4ได้นะครับนี่ก็คือถ้าเจอแบบตัวทีนะผมแนะนำว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ลงแล้วปัดขึ้นมันจะได้อย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นกรณีที่มันบังเอิญนะครับผมก็เลยทำไปเลยนะครับ นี่ครับ ทำ4คูณ4ก็ต้องฝึกนะครับอันนี้ต้องฝึกใจเย็นๆนะครับขึ้นไปรับยังไงนะครับวิธีการคือขึ้น ปัด2ครั้งแล้วก็ลงนะครับประมาณนี้4ชิ้นแรกนะครับผมจะสอนแค่4ชิ้นแรกก่อนเดี๋ยว last two edge last two edge last two center เดี๋ยวไปสอนในคลิปหน้าแล้วก็ทบทวนด้วยเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็น part ที่1นะครับเดี๋ยวสอนอีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ โอเคจุดเริ่มต้นนะครับก็เหมือนเดิมเลยสีแรกสีที่2คิดว่าไม่น่ายากเดี๋ยวมาดูกัน นะครับก็เริ่มจากการทำ1คูณ2นะครับ จะเริ่มจากขาวหรือเหลืองก็จริงๆก็ได้นะครับ เราก็ทำต่อเลยนะครับพยายามเซตให้มันเป็นคู่นะครับแล้วก็ไปหากัน นะครับพยายามให้มันมาหากันนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือการทำให้มันเนี่ย เป็นแบบเนี้ยนะครับก็คือทำเป็นคู่นะครับแล้วก็มาเก็บนะ ให้เป็น2คูณ3นะครับ ต่อไปก็เซตให้มันเป็นอย่างเงี้ยครับเซตไปเรื่อยๆให้เป็น3คูณ3 3คูณ4อย่างเงี้ยนะครับ3คูณ3อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ พยายามเซตให้มันเป็นแถวถ้าคนเล่นเป็นแล้วอ่ะมันจะไม่ยากหมายถึงว่าเล่น4คูณ4 5คูณ5นะครับ อันนี้นะครับอันนี้จะยากนิดนึง ลองค่อยๆดีไซน์นะครับถ้าเจอคู่อย่างเงี้ยพยายามแนะนำผมแนะนำนะ ว่าให้เราทำแบบนี้ครับ ขึ้น ดูใหม่นะครับปัดมาขึ้นปัดแล้วก็กลับนะ แล้วก็ใส่แล้วก็ไปหาอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ครับ เนี่ยครับเซตให้มันเป็นแถวก่อนแล้วก็เอาขึ้นไปให้กลายเป็น4คูณ4แบบนี้นะครับ ต่อไปเป็น จัดใหม่ครับถ้าเจอคู่อย่างนี้เอาขึ้นไปเลยนะครับขึ้น หรือถ้าใครไม่หัดเอามาฝั่งขวาก่อนก็ได้นะครับเป็น beginner เนาะแต่ผมพยายามสอนให้มันกึ่ง advanced นิดนึงนะครับเพื่อที่จะมีการพัฒนาการใน4คูณ4 5คูณ5ให้ดีขึ้นนะครับ ขึ้นปัด2ครั้งลงนะครับ ก็เซตอีกอันนึงนี่ครับให้เป็นคู่นะครับ แล้วก็หมุนให้มัน match กันแล้วก็ขึ้น ปัด2ครั้งแล้วก็ลงนะครับ ต่อไป เนี่ยครับเซตให้เป็นคู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้น ปัดลงนะครับผมปัดนิดนึงนะ นี่ครับหา ให้มันเป็นแถวของมันนะครับเพื่อที่จะให้มันขึ้นมาเนี่ยแล้วมันพอดี3อันนี้ไหมครับหมุนหนีครับหมุน2ครั้งนะครับลงนะครับ หาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นี่ครับ ขึ้นปัดแล้วก็ลงนะครับ ทีนี้เป็น4อันนะครับเพราะว่ามันเหลือ4อันสุดท้ายแล้ว อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ แถวนะครับแล้วก็ขึ้นปัด2ครั้งลงนะครับ ทีนี้ก็ไปทำเลือกสีที่ต้องการจะทำนะครับ อย่างอันเนี้ยสีที่ง่ายก็คือสีเขียวเพราะเรามีคู่นะครับอย่างเงี้ย ก็ขึ้นมานะครับแล้วก็มาจับคู่เหมือนเดิม เนี่ยครับ จับคู่นะครับ มีไหมเนี่ยชิ้นนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็เอามาเก็บนะครับ เก็บให้เป็นคู่ก่อนก็ได้ครับแล้วก็คอยใส่อีก1ชิ้นนะครับเนี่ยครับ หมุนมาแล้วก็พยายามทำให้มันแมทช์นะครับ อันนี้ก็เป็น4เนาะพอเราได้3คูณ4แล้วอย่างเงี้ยครับก็คือเก็บชิ้นนี้นะครับ นี่ครับเอามาใส่ที่เราสร้างไว้นะครับแล้วก็เก็บมันลงนะครับเก็บปกติเลยทีนี้ได้3ชิ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมว่าสีต่อไปคือสีอะไรนะครับ อย่างอันเนี้ยขาวเหลือง เขียวใช่ไหมอันต่อไปคือสีแดงก็พยายามเอามาใส่นะครับ เนี่ยครับจริงๆแล้วทำให้เป็นคู่นี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน advance หน่อยอะถ้าเราทำอย่างนี้ใช่ไหมขึ้นปัดกลับแล้วก็ลงนะครับ เนี่ยครับก็เก็บไว้อันต่อไปเอาให้มัน match กันก่อนนะครับเราขึ้นไปรับก็คือขึ้นมา2ครั้งนะครับ บน2ครั้งเราก็ลง2ครั้งนะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้ก็เอานี้ลงมา ต่อไปหา3อันครับมีไหม นี่ครับขึ้นปัดลงนะครับ นี่ก็เอาลงมา ได้เหมือนกันไหมครับ ต่อไปนะครับก็ นี่ครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับพยายามมาใส่แต่ผมใส่จากด้านหลังอ่ะคือผมต้องการให้มันเห็น ภาพที่ชัดเจนนะครับ อันต่อไปก็คือ4อันเนาะเนี่ยพยายามสร้างขึ้นมานะครับ ขึ้นไปรับ แล้วก็ลง นะครับผมเชื่อว่า4อันแรกอะที่ผมสอนเร็วมากๆเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ถ้าทุกคนมีพื้นฐานจาก4x4 5x5 นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่า center 6x6 จะค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทบทวนให้ใน2อันนี้แล้วก็ last two center นะครับสำหรับคลิปวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์หากเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับทักมาสอบถามในแฟนเพจสอนเล่นรูบิก by วรปรัชญ์ เจริญสุขได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ค่อนข้างดึกมากๆแล้วยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ